เรามาดูโจทย์ข้อ เจ็ด นะครับ เฉลยโจทย์ข้อ เจ็ด ของวิชา Soil ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Phase relationship นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของที่เกี่ยวกับ Phase relationship โดยตรงนะครับ Phase relationship เป็นบทแรกๆของวิชา Soil นะครับเขาบอกว่าดินตัวอย่างมี V เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หนัก หนึ่งพันหกร้อย กรัม มีปริมาตรน้ำนะครับ สองร้อย ซีซี มีความถ่วงเฉพาะ สองจุดหกห้า ให้หาว่า E เท่ากับเท่าใด เราเห็นโจทย์อย่างนี้เมื่อไหร่ เขียนรูปครับ เพื่อความเข้าใจ ฝึกบ่อยๆก็จะเข้าใจนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็น soil solid ข้างบนเป็นช่องว่าง มีน้ำอยู่ส่วนหนึ่ง อันนี้เป็น water แล้วก็เป็นแอร์ เป็นอากาศนะครับ เราก็ควรที่จะต้องเขียน เพื่อทำความเข้าใจไว้ก่อน ต่อไปก็จะจำเป็นรูปภาพได้นะครับ ปริมาตรนะ ปริมาตรเม็ดดิน ปริมาตรน้ำ ปริมาตรอากาศ ไอ้ปริมาตรอากาศกับน้ำเนี่ย เราเรียกว่า V void คือช่องว่างนั่นเอง ปริมาตรช่องว่าง ปริมาตรรวมทั้งหมดคือ วี ที นะครับ และฝั่งซ้ายเราก็จะเขียนเป็น จริงๆจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนสลับกันได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจก็ลองเขียนเป็นอย่างนี้ดู ดับเบิลยู เอส นะครับ อ่า weight ของ soil solid weight ของอะไร weight ของน้ำ weight water ไม่มี weight ของอากาศนะครับ รวมเบ็ดเสร็จน้ำหนักของดินทั้งก้อน เราเรียกว่า ดับเบิลยู ที ก็จะเท่ากับ W water บวกด้วย W ของน้ำ ในที่นี้โจทย์กำหนดอะไรครับ V เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี หมายถึงตัวไหน หมายถึงตัวนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อย่างเงี้ยนะเป็นต้น กำหนดอะไรอีกครับ หนัก ดินตัวอย่างหนัก หนึ่งพันหกร้อย กรัม ดินตัวอย่างหนัก หนึ่งพันหกร้อย กรัม ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย กรัม ดับเบิลยู ที นี่เองนะครับบรรทัดถัดลงมาก็คือปริมาตรน้ำเท่ากับ สองร้อย ซีซี ปริมาตรน้ำก็คือตัวนี้ครับ ปริมาตรน้ำนี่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 ปริมาตรน้ำเท่ากับ สองร้อย ซีซี สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง แล้วก็บอกอะไรครับ บอก จี เอส อ่ะอาจารย์มาเขียน จี เอส ตรงนี้นะ ทุกท่าน จี เอส เท่ากับ สองจุดหกห้า เนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าเราเขียนอย่างนี้จนครบแล้วเนี่ย เราก็สามารถคำนวณได้แล้วล่ะ หลักการวิธีการที่จะคำนวณตรงนี้เนี่ย เราดูได้เลย ให้ใช้หลักแนวคิดว่า เมื่อใดที่รู้ปริมาตร เมื่อนั้นจะรู้น้ำหนัก เมื่อใดที่รู้น้ำหนัก เมื่อนั้นจะรู้ปริมาตรนะครับ วิธีการทำยังไงครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เรารู้ปริมาตรของน้ำ เราก็จะรู้น้ำหนักของน้ำ เห็นไหม W water หรือถ้ารู้น้ำหนักของน้ำ เราก็จะรู้ปริมาตรของน้ำนะครับ รู้ปริมาตรของน้ำ โดยทั้งหมดนี้ความสัมพันธ์ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับอะไรครับ อาจารย์เขียนมาข้างบนนะ ความหนาแน่นน้ำนั่นเอง ย่อมเท่ากับน้ำหนักของน้ำหารด้วยปริมาตรน้ำ เห็นไหม ซึ่งในที่นี้หน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือความหนาแน่นน้ำเท่ากับหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ทำนองเดียวกัน ถ้าเรารู้น้ำหนักของเม็ดดิน เราก็จะรู้ปริมาตร ถ้าเรารู้ปริมาตรของเม็ดดิน เราก็จะรู้น้ำหนักของเม็ดดิน โดยตัวนี้จะต้องใช้ความสัมพันธ์คือ จี เอส เพราะอะไรครับ อาจารย์เขียนให้ดูนะ จี เอส จะเท่ากับ ดับเบิลยู เอส หารด้วย วี เอส แกมมา ดับเบิลยู ซึ่งอาจารย์มักจะบอกเลยสมการนี้ต้องจำนะครับ ตอนสมัยความสัมพันธ์ตัวนี้ตอนสมัยเรียนเนี่ยนะครับ จะต้องจำตัวนี้ออกมา เห็นไหมฮะ จี เอส โจทย์กำหนดเป็น สองจุดหกห้า ถ้าเรารู้ ดับเบิลยู เอส เราจะหา วี เอส ได้ หรือรู้ วี เอส เราหา ดับเบิลยู เอส ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้เราจะเริ่มต้นยังไง เราก็ต้องมาดูก่อนว่าอัตราส่วนช่องว่างเนี่ยที่เขาต้องการให้หาเนี่ย E เนี่ยมันเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ E จะเท่ากับ วี วี นิยามมันบอกว่าเท่ากับปริมาตรช่องว่างหารด้วยปริมาตรของ soil solid เราก็มาดูซิปริมาตรช่องว่างเราได้หรือยัง วี วี ปรากฏว่าปริมาตรช่องว่าง วี วี เราก็ยังไม่ได้ เรารู้แต่ V water สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของเม็ดดินเราก็ยังไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็เริ่มต้นได้แล้วล่ะ เริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มต้นเลยนะครับ อาจารย์ขีดก่อนนะครับ เริ่มต้น solution นะ เริ่มต้นจากอะไร โจทย์ที่บอกบอกอะไรมาบ้าง ปริมาตรน้ำ V water เท่ากับ สองร้อย ใช่ไหมเท่ากับนะ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น เราก็มาใส่สมการที่บอกว่าแกมมาน้ำ เท่ากับ W water หารด้วย V water นั่นเอง เรารู้ V water เราก็จะได้ว่า W water ไขว้สมการย่อมเท่ากับแกมมาน้ำคูณด้วยอะไรครับ V water นั่นเอง ย่อมเท่ากับ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรคูณด้วยอะไรจะไม่ได้เขียนหน่วยเนาะเข้าใจกันได้นะครับ คูณด้วย V water ที่โจทย์ให้คือ สองร้อย ก็เท่ากับ สองร้อย ลูกบาศก์ เซนติเมตร ถูกไหมได้หนึ่งแล้ว ใช่ไหมครับเออลูกสองร้อยกรัมอาจารย์เบลออยู่ด้วยตอนนี้เป็นหวัดอยู่นะครับสองร้อยกรัมเป็น weight water นี่ นะครับก็สองร้อยกรัม เห็นไหมแสดงว่า ดับเบิลยู เอส ตัวเนี้ยที่อาจารย์กำลังเขียนในรูปเนี่ยนะ คือสองร้อย อ๋อเห็นไหมเขียนผิดอีกแล้ว นะครับโทษทีก็จะกลายเป็น ได้ตัวนี้นะครับได้ตัวนี้ weight water เท่ากับสองร้อย กรัม เห็นไหม นะครับ เมื่อได้ weight water เท่ากับสองร้อยกรัมนะครับแสงแป๊บนึงนะอาจารย์ปิดไฟนิดนึงนะครับ อ่า เราได้ weight water สองร้อยกรัม ดังนั้น เรามาดูซิ weight total เท่ากับเท่าไหร่ weight total เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย กรัม weight total เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ W water บวกด้วย W S ใช่ไหม เราอยากได้ ดับเบิลยู เอส แล้วทีนี้ ดับเบิลยู เอส จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ W total ลบ W water อ่าเท่ากับเท่าไหร่ทีนี้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย กรัม ลบด้วย สองร้อย อ่าออกมาเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมอ่ารู้แล้วตอนนี้ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเท่ากับตัวนี้ถูกไหม อ่าวงไว้ก่อนเนาะ วงไว้ให้เห็น ว่าเราได้ตัวนี้ ดับเบิลยู เอส weight ของ Soil solid พอเราได้ปั๊บเราจะได้ volume อ่า ขอขีดเส้นนิดนึงครับข้าง ได้ volume ของอะไรก็ได้ volume ของ Soil solid volume ของ Soil solid กับ weight ของ Soil solid สัมพันธ์กันด้วยสมการนี้เห็นไหมครับสมการที่อาจารย์กำลังขีดสี่เหลี่ยมเนี่ย เห็นไหม อ่าเราอยากได้อะไรครับได้ วี เอส เราอยากได้ วี เอส เพราะอะไร เพราะเดี๋ยว วี เอส ไปลบกับปริมาตรทั้งหมด มันก็จะกลายเป็นปริมาตรช่องว่าง ได้ปริมาตรช่องว่างตั้ง หารด้วยปริมาตรของเม็ดดินหรือปริมาตรของ soil solid เนี่ย มันก็จะได้เป็นค่า E ตามที่โจทย์ต้องการ ดูขั้นตอนการทำอาจจะยุ่งยาก แต่เราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะคล่องนะครับ เปลี่ยนตัวเลขยังไงมาเราทำได้แน่นอน เราก็มาแทนค่า ตอนนี้เรากำลังจะหาอะไรนะ หา weight ของ soil solid อาจารย์เปลี่ยนสีนะครับ ใช้สมการนี้แหละนะครับ เราก็จะได้ weight เราจะต้องการหา วี เอส นะ วี เอส วี เอส ก็จะเท่ากับ ดับเบิลยู เอส เห็นไหมจากสมการนี้ หารด้วย จี เอส คูณด้วยแกมมาน้ำนะครับ แล้วจะเท่ากับอะไรครับในเมื่อ ดับเบิลยู เอส เราทราบมาแล้วนี่ หนึ่งพันสี่ร้อย เห็นไหม หนึ่งพันสี่ร้อย มาแทนค่า หนึ่งพันสี่ร้อย หารด้วย จี เอส คือ สองจุดหกห้า คูณด้วยแกมมาน้ำคือ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ออกมาเท่ากับ วี เอส จะเท่ากับ ลองหารดูนะครับ อาจารย์หารมาแล้ว ห้าร้อยยี่สิบแปด จุดสามศูนย์ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาละ ได้ วี เอส ละ เนื่องจาก วี ที เห็นไหม เท่ากับ วี เอส ดูในรูปนะครับฝั่งขวา รวมกับอะไร V void ซึ่งเราทราบ V void แล้ว เรารู้ วี เอส แล้วใช่ไหมเออ V void เรายังไม่ทราบโทษทีครับ เรารู้ วี ที เรารู้ วี เอส เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ V void เท่ากับเท่าไหร่ละทีเนี้ย วี ที เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมนี่ไง โจทย์กำหนดอาจารย์ขีดในรูปเห็นไหมนะครับขีดอีกทีอ่ะนี่ตรงนี้ แปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรลบด้วย วี เอส วี เอส เพิ่งได้มาคือเอ่อ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามศูนย์เอามาแทน โทษทีเขียนผิดเขียนถูกอยู่เลยเลยนะครับ ลบด้วย วี เอส คือ ห้าร้อยยี่สิบแปด จุดสามศูนย์ ตามกันทันนะครับ ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ ลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามศูนย์ ออกมาเป็น สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เซนติเมตร <coughs> อ่าตอนนี้ได้แล้ว นะครับ ครบแล้ว เราได้ทั้ง วี วี นะครับ เราได้ทั้ง วี เอส ใช่ไหม วี วี หาร วี เอส E จึงเท่ากับอะไรอ่ะอ่าสมการนิยามว่า วี วี หารด้วย วี เอส ดังนั้นจะเท่ากับ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม หารด้วย ห้าร้อยจบแล้วล่ะครับห้าร้อยยี่สิบแปด จุดสามศูนย์ใช่ไหมลูกบาศก์เซนติเมตร ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นี่คือคำตอบครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวเลขอย่างไร ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ เราจะสามารถแก้ปัญหาเรื่อง Phase relationship ได้โดยการเขียนรูป และทำความเข้าใจและมักจะเริ่มจาก ไม่หา weight ของ dry soil ก็ต้องหา volume ของ dry soil นะครับ ลองดู เดี๋ยวลองลองดูโจทย์ไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เจอเรื่อง Phase relationship เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย โซได้โดยไม่ยากนะครับอาจารย์ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับข้อนี้ นะครับ สวัสดีครับ